วันนี้มีฮอน้ำมันมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ของอ่าน้องบิวนะครับน้องบิว ลำนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ถึงปะวะ
เดี๋ยววันนี้มา test โกบโนครับ
กบโนกบ
โกบโน
กบวอนเนอร์ พูดให้มันถูกสิ กบวอนเนอร์ สามดีเหรอ
เช็คโกบพี่เช็คโกบ
อ๋อเช็คโกบ
รอโกบทำงานก่อน
อ๋อยังมันยังไม่ทำงานเหรอ ดูยังไงว่ามันทำงานหรือไม่ทำงาน โอ้โห เอาละเว้ยเอาละเว้ย ไม่มีฮอบินเหมือนเขานะฮะ วันนี้เลยต้องมาดูคนอื่นเขาบินบ้างนะฮะ บินตามมอไซค์ไปเลย เสียว เสียว
ขออนุญาตปรับเข็มกันพี่
เข็มเหรอ อ่าปรับไป
เสียงปืนเหรอ
ถ้ายิงปืนเล่น ปรับเพื่ออะไรหารอบเหรอจูนรอบ สามดีแน่เลยแหละดูแล้วเนี่ย โอ้โหเสียงเบส เอาละเว้ยเอาละเว้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ เอาละเริ่มละเริ่มละเริ่มละ สามดีเบาๆนะฮะ
ได้ป่ะพี่ประมาณนั้นประมาณนี้นะ
แล้วแต่พี่อ่ะ ไอ้แล้วแต่น้อง <laughs> พูดผิด โอ้โหเสียวแค่นี้เองอ่ะ
แป๊บนึงพี่
ฮะ
จับเครื่องก่อนจับเครื่องก่อน
อ๋อจับเครื่องก่อนไม่ได้บินนานแล้วดิใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้บินนานแล้ว
รอบ รอบโอเคพี่ประมาณประมาณนี้ไหม
ก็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 
น่าเราเล่นมันเบาๆนะ
ก็ก็ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้จะเอาประมาณไหนอ่ะ อ่า
หนึ่งหนึ่งรอบแม่งเลย
ฮะ
จะได้บินนานๆ
อ่านานๆบินที ให้มันมีสารลั่น สารเสียวๆหลั่งในร่างกายฮะ บังคับไม้กิมบอลได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย มันต้องซูมด้วยอะไรด้วยเนี่ยเออ เริ่มตั้งลำละ
ปรับเข็มแบบเดิมเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> ผมว่ารอบโอเคกว่านะเมื่อกี้เนี่ยพี่
ใช่ไหม เออมีรอบโอเคกว่า
ใช่
วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาชมเฮลิคอปเตอร์ของน้องบิวกันบ้างนะครับนานๆเจอกันทีนะฮะ วันนี้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับให้น้องบิวเขานะฮะถ่ายไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คนเคยถ่ายนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังปรับเข็มอยู่นะครับ ก็จูนลงจูนรอบอะไรของเขาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเขาหลบเองเดี๋ยวเขาหลบเอง เออรอบนี้โอเคกว่า เอาละเว้ย คิดเวทฟิปเหรอ
ไม่พี่ทำทำไม่เป็น
<laughs> เห็นหมุนหางมาก่อนเลย นี่หงายท้องนะฮะหงายท้อง แล้วก็ดันหัวไปนะฮะติ๊กตอกนะฮะติ๊กตอก
ได้ไหม <laughs>
ปึ๊บ ผมมองฮอไม่ได้เลยอ่ะกลัวฮอจะหลุดจากเฟรม ต้องมองที่หน้าจอตลอด
พี่ ควันมันโอเคไหมอย่างเงี้ย
ก็โอเคนะ อยู่ไหนวะเนี่ย เราเริ่มปิ้งปลาแล้วนะฮะเริ่มปิ้งปลาแล้ว
สบายเบาๆนะอาจารย์นะ
เอ่อแล้วแต่แล้วแต่ที่สะดวกเลย
เราเราเบาๆ
โหควันขโมงโฉงเฉงไล่ยุงไล่ยุงด้วยนะ เดี๋ยวไปไป ไปบินฉีดพ่นยาให้เขาได้ได้นะเนี่ยจริงๆอ่ะ ออกแบบใส่ไอเนี่ย ไอ กระกระปุกน้ำอีกกระปุกหนึ่ง
<laughs> ได้ยัง
เออมันจะมันจะแบกได้ไหม ไม่น่าจะแบกได้แล้วนะได้ไหม
น้ำมันจะหมดยังไม่อาจารย์ใกล้อยู่มั้ง
เรียกรอบ ทำเป็น speed hobby wing ไปได้ อันนี้มันเครื่องบินน้ำมันไอ้นี่มันฮอน้ำมันนะเว้ย
น้ำมันหมดยังไม่อาจารย์ยังดีกว่า
โอ้โหถามพี่พี่ไปถามใครวะเนี่ย หมดหรือยังล่ะ น้ำมันหมดแล้ว ไม่เป็นไรอ่ะ น้ำมันหมดเหรอ อยู่ดีมันเร่งขึ้นมาเองใช่ไหม
สัญญาณกวนวะพี่
สัญญาณกวนเหรอ
เออ
อุ้ยดีนะเอาลงทัน
ใช่ หรือว่าต้อง เป็นใส่ recip อันเดิมวะพี่ ฟูดบ้า
อันนี้ receive อะไรอ่ะ
recip ของไอ้นั่นน่ะ
FrSky เหรอ
ไม่ใช่ของไอ้แปดร้อยห้าห้าสิบ
แปดร้อยอ๋อเปลี่ยนใช้ของแท้มันดีกว่า
อืม เฮ้ย
ใช่ไหมมีปัญหาแล้วเนี่ย
วิหลุดอ๋อ
สัญญาณหลุดเหรอ
ไม่ไม่พี่หักวะ
อะไรหัก
เดี๋ยวนะ
หูลิงหักเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยหักจริงๆด้วยอ่ะ นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
โอ้โหเกือบงานเข้าแล้วบิวเอ้ย
อ๋อนึกว่ามันเป็นที่เครื่องผมมันไม่ได้เป็นที่เครื่อง
นี่ฮะเอียงกระเทเล่เลยนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
นี่หลุดฮะหลุดเฮ้ยมันหักอะ
เฮ้ย โหหัก
โอ้โห หักครับหัก งานเข้าแล้วบิวหักแล้วอย่างนี้จะไปหาซื้อที่ไหนเนี่ยอะไรมีขายปะ
มีเยอะแยะ
มีใช่ไหมอันก็อุ่นใจ อันนึกว่าสัญญาณหลุดใช่ไหม
ใช่ อืมเครื่องปกติ
เนี่ยครับไอตัวนี้หักนะครับท่านผู้ชมเนี่ยห้อยห้อยออกมาเลยนะฮะ วันนี้นะครับกับคอนเทนต์นะครับมามาถ่ายมาถ่ายฮอให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นฮอฮอน้ำมันแล้วก็หลังจากนั้นที่บินเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่าตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัว ตัว ตัวคันชัก
ไม่พี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาปะก็คือไม่ไม่ไม่รู้เลย
หักเลยสกา ไอ ไอเหล็กไอ
เหล็กหัก
เหล็กเชื่อมเชื่อมต่อหัก
อืม โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้นะครับกับบรรยากาศฮอน้ำมันของน้องบิวนะครับมาบินให้กับท่านผู้ชมได้ดู นะครับพอดีก็คว้ากล้องมาแล้วก็ถ่ายให้ดูนะฮะ นานๆจะได้มีฮอน้ำมันมาบินให้ดูบ้างนะวันนี้ก็เลยอืมอ่ะเอาซะหน่อย นะฮะ
อะไรหักพี่ นี่พี่